สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 22 ตุลาคม 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาอาจารย์สิงห์นะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เสียงลมเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮาเริ่มลมแล้ว แดดอยู่พี่น้อง แต่ว่ามีลมนะครับ ลมคือลมหนาวนี่แหละท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับ มาฮอดมาถึงแล้วจังเข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันนะครับ หลักร้อยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ อาจารย์สิงห์ให้ 6 6 มาหลักร้อยนะครับ หลักสิบล่าง เด่นล่างก็ถือว่าแม่นท่านผู้ชมนะครับ งวดก่อน 7 7 หลักสิบ หลักงวดที่ผ่านมา 9 กับ 6 6 หลักสิบ แต่ว่าหลัก 6 อาจารย์เพิ่นบ่ได้จับให้นะครับ มีเข้ามีหลุดได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เป็นแนวทางนะครับผม เอาเข้าไปชม เข้าไปฟังนำกันนะครับ มาท่านผู้ชมบาดเนี่ย มาชมนำกัน <laughs> สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันที่ 22 ตุลาคม 2568 ท่านผู้ชมนะ พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาอาจารย์สิงห์นะครับ ผู้เพิ่นถามผู้เพิ่นรอกับมีนะพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 หลักก็ถือว่าเดินดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
หลักสิบล่าง งวด 77 นะอาจารย์ก็ให้ 7 อยู่เด้อ
ครับ
ไปเน้น 72 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม นี่
9 กับ 6
เด่นล่าง 9 กับ 6
จับ 9
โอ้ย 6 อาจารย์สิงห์จับแต่ 9 94 93 92 91 ถ้าจับหลัก 6 กับ 9 64 63 62 61 บ่อาจารย์
ครับ
จับคู่ไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าหลักมาอยู่
ครับผม
หลักร้อย 7 6 1 นะ โค้งสุดท้ายนี่พี่น้อง บ่าวเฒ่าเขียนไว้อยู่ โค้งสุดท้ายอาจารย์เด่นไป อาจารย์เน้นไปที่ 6 เลยพี่น้องเด้อ
ครับ
หลักร้อย อันนี้อาจารย์เด่นให้ หลักร้อยเด่น 6 มา 6 ของอาจารย์อยู่
ครับ 50
ที่แรกเด่น 6 หรือเด่น 7 ที่แรกอาจารย์นี่พี่น้อง 6 แล้วมา 7
ครับ
ที่แรกเด่น 6 แล้วมาเด่น 7 7 กับ
ครับ
6 นี่ละหลักร้อย
ครับผม
จับคู่บ่เข้า จับคู่ไม่เข้าเนาะอาจารย์เนาะ เสียดาย
เสียดายครับ
หลักถือว่าเดินดี
ล่าง
เอา ได้แล้วบ่อาจารย์
ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ววะ
ได้เลย
ได้แล้วท่านผู้ชมเอานะครับ ให้อาจารย์มาฟังน้ำกัน
ครับ วิ่งบนไปที่9กับ1ครับ
ครับเด่นบน9กับ1
19
ครับ
29 39 49
ครับ
วิ่งไปที่9
เอาบ่เขียนใส่ฉายาน้ำแน่อาจารย์
บ่ <laughs> ใช่ยาว
โลโก้
โลโก้ ครับผม
ท่านผู้ชมมาฟังน้ำกันเอานะครับผม เด่นบน9กับ 1ครับอาจารย์
ครับ วิ่งไปที่9กับ1ครับจับคู่ให้ก็คือ19 29 39 49
ครับ ครับ
เน้น9หลักหน่วยจับวิ่งตัวเดียว9ครับ
เด่น9หลักหน่วย
ครับ หลักร้อยก็มี380
หลักร้อย380นะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้หลักร้อย ครับ
19 29 39 49 79กันห่างๆไว้ครับ
79กันห่างๆ
3ตัวจับไปที่819
ครับ
319
บนนี้เน้น19เลย
เน้น19คู่เดียว
9หลักหน่วย
9หลักหน่วยพร้อมครับ แล้วก็3ตัวนี้เน้น819
819
ร่อง319
ครับ
ครับ
หลักร้อยนี่คือจับ3กับ8มา
ครับ
ผู้ใดมัก0กับ 019
ครับจับใส่ได้ครับ
ครับนี่ชุดบน
ชุดบนครับ
ชุดล่าง
ชุดล่างนี้วิ่งไปที่5กับ2ครับ
เด่นที่5กับ2
ครับ
ครับ
42 52
ครับ
53 54
ครับ
กันที่62 92
62 92กัน
ครับ
เด่นที่2
เด่นที่2
เม็ดเดียวคือ42
ครับ
52นี่ตัวร่อง
ตัวร่องครับ
ถ้าหาหยิบจับลอตเตอรี่เน้นตัวใดอาจารย์
เน้น42ร่อง52
เน้น42ร่อง 52หาลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับ ครับ
ชุด3ตัวพี่น้องถ้ามักถ้าชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อ819 319นะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้
ครับ
ลักก็ถือว่าเดินดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
แต่ว่าจับคู่ไม่เข้า
ครับผม
เสียดายงวดที่แล้วนี่ชุดล่างอาจารย์เน้นแตะเก่าเนาะ
เน้นแต่เก้าครับ
ถ้าจับ6นี่ถ้าลัก6ก็มาอยู่พี่น้อง
จับ6เดี๋ยวก็ติด61เลย
เพราะว่าอาจารย์เด่น9กับ6ล่าง
ครับผม
แต่จับให้หน่อยคู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับอาจจะว่าหน่อยคู่ครับผม
เอามีงวด มีเขามีหลุดแหละท่านผู้ชมเขาตั้งแต่งวด
ครับ
65แล้วก็มา
ครับ
56แล้วก็มาหลุดอยู่ได้พี่น้องเด้อหลุดเท่ากับว่าหลุดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
เบิ่งไม่เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไว้ก่อนก็ได้แต่ว่าถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจยามเข้าเราชื่นชม
ครับ
ยามบ่เข้าให้กำลังใจกัน นะพี่น้องเนาะ นะครับ มักคัก
19ครับ
19หรือเปล่าอาจารย์
19เลย
ชุดบนนี่
ชุดบนครับ
3ตัว819นี่หาลอตเตอรี่ไว้เลย
819
ป้าดพี่น้อง
ร่อง 319เด็ก 2คู่ครับ
ชุ ด 3ตัวนี่หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะเผื่อมารางวัลเลขท้าย3ตัวหรือหาเฮาได้โชครางวัลใหญ่
ครับ
นี่ นะครับ อาจารย์สิงห์พี่น้องนะครับ FC เพิ่นก็รอผู้เพิ่นถามมากกะหลายนะครับ ลงคือเก่ามาหาอาจารย์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดเขาเฮาก็มานะครับ งวดบ่เขาก็มา แต่ว่าอาจารย์ว่าถ้าบ่เขาก็อย่าฟ้าวมาหลาย ให้อาจารย์มีเวลาวิเคราะห์ก่อน
ครับ
แต่ว่าถ้าเขาปุ๊บเนี่ยอาจารย์ว่า
มาเลย
มาเลย ลงเลย ทำบัตรเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
เขาแล้วมาเลยอาจารย์ว่า แต่ว่าถ้าบ่เขาก็ถ้าจักหน้อยเพิ่นว่า
ครับ
ท่านผู้ชม ล่างนี่มาคัก 42 มาครับผม
มัก 42 ครับ แต่ว่าเลขวิ่งล่างให้วิ่ง 2 วิ่งบนให้วิ่ง 9
เก้านี่มั่นใจมาบน
เต็มร้อยครับ เพราะว่า
สองนี่ เก้ามาบน สองนี่เด่นล่าง
สองเด่นล่างครับ บนนี่เด่น 9
ครับ
จับคู่ให้กับ 819 319
นี่ท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อนะครับ อาจารย์สิงห์ท่านผู้ชมนะครับ 1 เอ้า บ่ได้เขียนนี่นำตัวอาจารย์ 1 พฤศจิกายน
เนาะ
เขียนใส่นี่ก็ได้อาจารย์
ครับผม
นะครับ ท่านผู้ชม เอานะครับ
ลืมวันที่ไป
นะครับ 1 พฤศจิกายน 2568 ได้พี่น้องเด้อนะครับ อาจารย์สิงห์นะครับ เด่นบนนะครับ เด่นบน 9 รอง 1 ท่านผู้ชม หลักร้อยอาจารย์คือ 380 นะครับ งวดที่ผ่านมา 6 มาหลักร้อยได้พี่น้องเด้อนะครับ อาจารย์จับเด่นมา 8 กับ 3 นะครับผม จับคู่ 19 29 นะครับ 39 49 อันนี้กันไว้ห่างๆ บ่อาจารย์ ก็คือบ่เขียนใส่ไปเลย เขียนชุดไปเลย
มันสิหลายโพด อันนี้สี่คู่
ไอ้เน้นสี่คู่
ตัวนี้มักกับบ่มักกับเบิ่งไปสิครับ
79 บ่มักกับบ่เป็นหยังให้เบิ่งไว้
ครับ ครับ
ตามเม็ดเดียวคือ 19
ครับ
ตัวรองคือ 39
ครับ
ผู้ใดมัก 29 49 ก็ติดไว้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุด 3 ตัว 819 319 หลักร้อยเด่นที่ 3 กับ 8 นะครับ วิ่งล่างงวดนี้ครับท่านผู้ชม 5 กับ 2 เด่นที่ 2 หลัก 10 เลยบ่อาจารย์นี่
สองนี่เพราะว่าน่าอยู่หลักหน่วย
สองมาหลักหน่วย แต่ว่าถ้าหามา หามาคือหามาหลัก 10
ครับ
อาจารย์เพิ่นจับใส่หลักให้อยู่พี่น้อง อาจารย์ว่าสองมาหน่วย
หามา 10
เม็ดเดียวคือ 42 ตัวรองคือ 52
ครับ
หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง ถ้าหามาคือ 52 53 54
ครับ
แต่ว่าตัวรอง 2 คือ 62 กับ 92
ครับ สองยืนหน่วยครับ
สองยืนหน่วยได้อพี่น้องเด้อ FC ผู้ที่รอจากเขาไอ้งวดที่แล้วนี่ นี่ท่านผู้ชมนะครับ งวดที่แล้วนี่ของอาจารย์นี่ 9 กับ 6 ถ้าจับให้ก็จะได้ 61 63 62 64 อยู่ได้อพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าอาจารย์จับเด่นให้แค่ 9 นะ เพราะว่าถ้าจับเต็มชุดก็จะหลายคู่แน่
ครับ
นะพี่น้องเนาะ ถ้าจับเต็มชุดก็จะหลายคู่แน่งวดที่ผ่านมา หลักร้อยก็ 7 6 1 มา 6 อยู่ หลักร้อยมา 6 ชุดบนบ่เข้าได้อพี่น้อง ชุดล่างก็จับคู่บ่เข้า เอา นี่ท่านผู้ชมนะครับ ล่าง 42 52 เน้น 42 นะบ่อาจารย์
ครับ เน้น 42
โอ้
42 รอง 52
ครับ
เลขบนก็ 19 รอง 39
ถ้าเม็ดเดียวบนคือ 19
19 เม็ดเดียวครับ
ล่าง 42
ล่าง 42
สองคู่เท่านั้น
สองคู่ครับ
ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อ หรือเบิ่งไว้ก่อนท่านผู้ชมนะครับ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าผู้ใดมัก ถ้ามักถ้าชอบคือบ่าวเฒ่าว่า จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ บ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยัง เบิ่งไว้ซื่อๆนะครับ งวดนี้ก็บ่แน่เด้เนาะอาจารย์เนาะ <laughs> อาจารย์ สูตรของอาจารย์งวดที่แล้วมันออก ท้ายตัวใดล่ะอาจารย์ 96
98 ผม
96 นะครับ
โอ้ 96 เนาะ
งวดนี้จะเด่น 9 กับ 0
9 กับ 0 ครับ ติด 9 ครับ
ก็จะเด่น 9 กับ 0 อยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
แต่ของอาจารย์ 9 นี่ก็เด่นบนอยู่
ครับ
นี่ท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะอาจารย์เพิ่นก็เน้นให้แล้วนะครับ บ่ได้เปลี่ยนแปลงบ่อาจารย์
ครับ บ่เปลี่ยนครับผม
พุ้นละ คันได้มาอีกที่ใกล้ๆพี่น้อง
ครับ
นะครับ เพราะว่าอาจารย์ว่าอย่าฟ้าวมา แต่ว่ามาช่วงนี้พอดีนะอาจารย์เนาะ
พอดีงาม
พอดีได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
ครับผม
อ้าว ท่านผู้ชมนะผม ขอบคุณ เอาฝันดีบ่ล่ะอาจารย์ ลืมถาม
ยัง ยังครับ
ยังทันได้ฝันเนาะ
ครับ ครับ ครับ
กัน 19 กับ 42 ตัวเน้น
ครับ แค่นั้นนะครับ
ท่านผู้ชมขอบคุณอาจารย์สิงห์ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ